สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ชาวเน็ตด่ายับ อนุทินเมินคนโจมตี ไทยตกขบวน ถ่ายทอดสูตรยาแพ็กโลวิด ยันไม่ใช่ยาหลัก อนุทินเมินคนโจมตี ไทยตกขบวน 95 ประเทศ ถ่ายทอดสูตร ยาแพ็กซ์โลวิด ยัน ไทยสำรองยาและเวชภัณฑ์เพียงพอ ยาดังกล่าวเป็นแค่ส่วนเสริม ไม่ใช่ยาหลักนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ ประเทศไทยตกขบวน 95 ประเทศ ที่ได้รับการถ่ายทอดสูตรการผลิตยาแพ็กซ์โลวิด จากบริษัทไฟเซอร์ ว่าการจัดว่าประเทศไหนได้รับสิทธิบัตรผลิตยา ทางบริษัทมีเกณฑ์และมาตรฐานการตัดสินใจ เราไปทำอะไรไม่ได้ แต่ให้ความมั่นใจว่าสาธารณสุขวางแผนจัดเตรียมยาเวชภัณฑ์ต่างๆ รองรับสถานการณ์โควิด และมีการวางแผนล่วงหน้า อย่างวัคซีนก็จัดเตรียมไว้พร้อม ยาที่ใช้อยู่คือยาฟาวิพิราเวียก็มีสรรพคุณรักษาผู้ติดเชื้อได้ดี เมื่อรับยาแล้วมีอาการดีขึ้น ยิ่งได้รับในช่วงที่ติดเชื้อใหม่ๆ ก็ใช้เวลารักษาน้อยลง หรือสั้นลง การซื้อยาโมนูพิราเวีย หรือแผนจัดซื้อยาแพ็กซ์โลวิด เป็นการตอบรับ alert ต่อสถานการณ์ ไม่ได้หมายความว่าจะเอามาเป็นยาหลัก แต่เอามาเสริมความมั่นคงทางยา กรณีคนไข้บางคนอาจจำเป็นต้องใช้ยาที่ต่างออกไปจากที่ใช้ประจำหรือเป็นทางเลือก การเอายาทั้งสองตัวเข้ามาไม่ได้หมายความว่ายาที่ใช้อยู่ไม่ดี จริงๆสรรพคุณไม่ต่างกัน แต่เป็นยาอีกแนวหนึ่ง อย่างยาแพ็กโลวิด ก็อย่าเพิ่งไปบอกว่าจะช้าจะเร็ว เพราะยังไม่มีขึ้นทะเบียนในประเทศไทย กำลังยื่นขึ้นทะเบียนที่สหรัฐอเมริกา นายอนุทินกล่าว เมื่อถามว่าการออกมาวิพากษ์วิจารณ์ดังกล่าวมีการเชื่อมโยงทางการเมืองหรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าใครไม่ได้ยินและไม่ได้อ่านตนเชื่อหมอของสาธารณสุขที่มีประสบการณ์กับโรคโควิดในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเป็นผู้ปฏิบัติหน้างานเห็นการทดสอบทดลองใช้และสภาพคนไข้เห็นวิธีบำบัดรักษาแนวทางไหนมีประสิทธิภาพยาไหนมีประสิทธิผลสูง ซึ่งนายแพทย์โอภาส การกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคก็รายงานผลของการศึกษาวัคซีนสูตรไขว้ซิโนแวคตามด้วยแอสตร้าเซเนกาให้ภูมิคุ้มกันสูงมากกว่าที่คาดหวังไว้มีแต่ข้อมูลดีๆที่ช่วยให้ประชาชนไม่ตื่นตระหนกให้สามารถใช้ชีวิตในช่วงโควิดได้ขอให้เราได้ทำงานเน้นว่าประโยชน์ของประชาชนเป็นเป้าหมายไม่มีช้าไม่มีทำอะไรเกินอำนาจหน้าที่และไม่มีทำอะไรที่ไม่เป็นประโยชน์หรือผิดกฎหมายนายอนุทินกล่าว เมื่อถามว่าวัคซีนสูตรไขว้ยังไม่ได้รับการยอมรับในต่างประเทศจะมีการทำความเข้าใจหรือไม่นายอนุทินกล่าวว่าตามปกติเรามีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกับสถาบันต่างๆอยู่แล้วเหมือนเราอ่านข้อมูลต่างประเทศถ้ามีประโยชน์ก็จะติดต่อและนำข้อมูลหาวิธีทำให้เกิดผลที่ดีที่สุดกับคนของเราเป็นหลักแบบนี้ทั่วโลกเช่นกัน ถามถึงกรณีมาตรการฉีดวัคซีนถึงจะเข้าพื้นที่สาธารณะได้และจะมีมาตรการจูงใจอะไรเพิ่มอัตราการฉีดวัคซีนให้ถึง100ล้านโดสหรือไม่นายอนุทินกล่าวว่าการฉีดวัคซีนคงไม่ต้องไปบังคับแต่สังคมจะกำหนดให้เราต้องทำตามเป็นระเบียบสังคมเป็นสำนึกที่มีต่อส่วนรวมให้ไปออกกฎหมายก็ลำบากกว่าจะออกโรคโควิดอาจหายไปแล้วแต่ถ้าเราไม่ฉีดตอนนี้อาจไม่สามารถเข้าร้านอาหารร้านทำผมหรือสมัครงานได้เช่นบอกว่าไม่ได้ฉีดวัคซีนก็อาจจะไม่รับเข้าทำงานเพราะการฉีดวัคซีนไม่ได้ทำเพื่อให้ตัวเองปลอดภัยแต่เพื่อส่วนรวมด้วยที่จะปลอดภัยด้วยกันก็จะรณรงค์ให้ออกมารับวัคซีนอย่างผู้สูงอายุติดเตียงหรืออยู่ห่างไกลที่ฉีดก็พร้อมจัดหน่วยเชิงรุกไปฉีดให้ครบวัคซีนวันนี้มีครบแล้วมากพอฉีดคนไทยทุกคนและไม่ใช่ว่าวัคซีนฉีดได้ครบ 70% แล้วจะหยุดเรื่องนี้เป็นเรื่องของจิตสำนึกจึงไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องในการไปยื่นรางวัลหรือข้อเสนอให้คนมาฉีดเราต้องแคร์ตัวเองและคนรอบข้างของเราถ้าคิดอย่างนี้ไม่ต้องให้รางวัลอะไรแต่ให้รางวัลตัวเองด้วยการฉีดวัคซีน นายอนุทินกล่าวและว่ายืนยันว่าการฉีดวัคซีนจะไปถึงเป้าหมาย100ล้านโดส 100% ในสิ้นปีนี้ ถามต่อว่าการจัดลอยกระทงในสัปดาห์นี้จะมีการดูแลความปลอดภัยอย่างไรนายอนุทินกล่าวว่าการจัดงานทุกอย่างต้องขออนุญาตอย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญคือระวังตัวเองใส่หน้ากากอย่าไปรวมกลุ่มใหญ่ฉีดวัคซีนก็ลดความเสี่ยงติดเชื้อซึ่งลอยกระทงเป็นประเพณีที่ดีงามไม่ต้องเฮฮาก็ได้เพียงแต่ตั้งจิตอธิษฐานขออภัยต่อพระแม่คงคาขอพรเพื่อสิริมงคลตัวเองหากทำในกรอบนี้ก็ไม่มีโอกาสติดโควิดวันนี้ที่เราผ่อนคลายมาตรการทั้งในประเทศหรือเดินทางไปมาของต่างชาติก็ประเมินว่ามีโอกาสเสี่ยงติดเชื้อแต่เราติดอาวุธให้ตัวเองด้วยการฉีดวัคซีนคนเข้ามาก็ฉีดวัคซีนคัดกรองเข้มข้นมียารักษาดูแลคนฉีดแล้วเกือบทั้งหมดไม่มีอาการป่วยหนักหรือเสียชีวิตเมื่อยาพร้อมวัคซีนพร้อมใช้มาตรการป้องกันตลอดเวลาก็เสี่ยงติดเชื้อน้อยลงหากติดเชื้อก็บริหารจัดการได้ ซึ่งสถิติที่กรมควบคุมโรคแถลงแต่ละวันจำนวนผู้เสียชีวิตลดลง การครองเตียงทยอยลดลงไป ส่วนเวชภัณฑ์ปลัดสาธารณสุขก็เตรียมพร้อมไว้ นายอนุทินกล่าว ชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความเห็นกันมากมายอาทิ สิ่งไหนที่เป็นประโยชน์และมีผลดีกับคนในประเทศไทย จะมีคนจำพวกหนึ่งกีดกันทุกอย่าง เพื่อที่พวกมันจะเข้ามาหาผลประโยชน์ ต่างชาติเขาคงเอือม ไม่ใช่ยาหลัก กะจะนำเข้าแล้วแดกอีกสิ ลองซิโนแวคผลิตแบบเม็ด คงเป็นยาหลักของประเทศ รอเจ้าสัวผลิตแป๊บ ไปแถที่อื่นเถอะ คนไม่ดีบริหารบ้านเมือง มันไม่มีใครคบค้าสมาคมด้วยหรอก มันยังไม่สำนึกตัวเองบ้างหรือ รอดูสมัยหน้าครับ ใครเลือกพรรคนี้อีกก็สุดคนละครับ มีอะไรที่ตั้งใจทำเพื่อประชาชนบ้างไหม รู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องจริง เดี๋ยวก็ร้องไห้อีก ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ